ใกล้วันวาเลนไทน์แล้ว วันนี้วันที่ 12 กุมภาพันธ์ปี 68 ก็ไม่มีอะไรให้อ่ะ นี่ ไปเห็นใน Facebook มาก็เลย เฮ้ย น่าสนใจอ่ะ ก็ถือว่าเป็นของขวัญปี 68 แล้วกัน วาเลนไทน์ปี 68 ให้แอมหมีนะ เผื่อมาเห็นคลิปนี้เขาจะได้เห็นแบบความตั้งใจของเรา อยากจะบอกว่าทุกๆปีก็รักแหละ รักเหมือนเดิม เป็นห่วงเหมือนเดิม อยากให้ดูแลตัวเองเยอะๆ ออกกำลังกายบ้าง <laughs> พูดแล้วทำไมต้องหัวเราะ <laughs> ออกกำลังกายบ้างนะ อย่าให้มันหนักไปกว่านี้ น้ำหนักตัวเหรอ ไม่ใช่ หมายถึงว่าอย่าให้แบบมันนั่งแช่นานไปมากกว่านี้ เพราะว่าเรายิ่งแบบอยู่หน้าคอมเยอะๆ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ออกกำลังกายอาทิตย์ละวันเอง มันไม่พอหรอกเอง นี่พับตั้งนานแล้วเพิ่งจะได้แค่2อันเองอะนานเหมือนกันนะเนี่ย โอ้แต่เราทำด้วยใจ ปีนี้ซื้อทองให้ไม่ไหวนะ บาทละ 47,000 แล้ว พอเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นนี่ หัวใจนะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเลยดีกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โห กว่าจะเสร็จได้ เราก็ต้องมาใส่อันนี้เป็นอันสุดท้าย แล้วก็นี่ ถุงนี้นะ ถุงนี้เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันวันที่ 14 กุมภาช่วงเย็นๆนะ ขอบคุณด้วยนะ เวลาได้รับของแล้วว่าขอบคุณด้วยนะ แล้วเจอกัน Happy Valentine's Day
มันคืออะไร
Happy Valentine นะ
กระกุน
เอ้ยเอ้ย
คืออะไร
โอ้ย
อ่ะ
หลุดเลย ค่อยๆแกะ
อ่า
ค่อยๆแกะ
คืออะไรนะ
แกะ รีบ
โอ้ โอ้โห
โอ้โห เต็มบึ๊บเลย
โอ้โห
มันไม่เห็นดีดเหมือนในคลิปเลยอ่ะ โดนหลอกวะเนี่ย หรือเงินมันหนักเกินไป
โอ้โห
ใช่ปะ อันนี้หัวใจเต็มเลยเนี่ยอุตส่าห์ใส่ยางนะเนี่ย
ชอ บ โอ้โหเองนี่มันช่างสรรหาจริงๆเลยว่ะ
โอ้โห เก็บให้หมดนะ
โอ้โห
นี่ด้วย ชอบไหม
ชอบมากเลย
โอ้ยยังเหลืออีก
โอ้ย เยอะแยะเลย ขอบคุณนะ
Mini heart